7 Wonder คลิปนี้ ใครที่กำลังมองหาลำโพงบลูทูธคุณภาพดี มาใช้ฟังเพลง ดูหนัง ดูซีรีส์ เอาไว้คลายเครียดในช่วง Work from Home คลิปนี้เราได้รวบรวมมาให้พิจารณากันถึง 7 รุ่น ส่วนจะมีรุ่นไหนบ้าง ไปดูกันเลย Marshall Acton 2 Voice with Amazon Alexa ผู้ชื่อมาก็แทบจะการันตีเรื่องคุณภาพเสียงได้เลย ว่าเอาอยู่แน่นอน ต้องบอกว่าเป็นลำโพงที่มีเอกลักษณ์และขายดีที่สุด และเพิ่งมาวางขายที่ไทยเมื่อไม่นานมานี้ สามารถสั่งงานด้วยเสียงผ่าน Amazon Alexa เปลี่ยนบ้านให้เป็น smart home ได้ง่ายๆ เรื่องดีไซน์ก็พรีเมียมทรงตู้แอมป์กีตาร์ตามแบบฉบับของ Marshall ปุ่มควบคุมแบบ Control Knob และสามารถเลือกฟังก์ชันในการเล่นเพลงได้ทั้ง AUX 3.5 Wi-Fi และ Bluetooth และมาพร้อมฟีเจอร์ Build a Multi-Room System เชื่อมต่อ Marshall Acton 2 Voice ได้ 2 ตัว และมาพร้อมไมโครโฟนรับคำสั่งระยะไกลแบบ Far Field Voice และ Multi Host สามารถเชื่อมต่ออุปกรณ์ได้พร้อมกัน 2 อุปกรณ์ ใช้งานร่วมกับแอปพลิเคชัน Marshall ให้คุณเข้าไปปรับ EQ ที่สามารถ custom เองได้กำลังขับสูงถึง 60 วัตต์ ตอบสนองย่านความถี่ 50 ถึง 20,000 เฮิรตซ์คุณภาพเสียงก็จัดหนักจัดเต็มทุกย่านเสียง คมชัดเบส Soundstage จัดว่าดีทั้งดีไซน์และคุณภาพเสียง ถือว่าเป็นลำโพงที่คุ้มค่าตัวหนึ่งเลยล่ะครับ ไม่ผิดหวังแน่นอน Marshall Acton 2 Voice with Amazon Alexa ราคา 12,990 บาท JBL Xtreme 3 มาต่อกันที่อีกรุ่นกับ JBL Xtreme 3 เป็นลำโพงสายลุยที่ตอบโจทย์ทั้งดีไซน์และฟังก์ชันต่างๆ มาในทรงลักบี้ที่เป็นเอกลักษณ์ของรุ่น Xtreme ปุ่มควบคุมที่จัดวางได้อย่างลงตัว ใช้งานได้ทั้งแนวนอนและแนวตั้ง ส่วนพอร์ตการเชื่อมต่อก็ให้มาครบทั้ง USB Type C USB Type A AUX 3.5 มีสายสะพายมาให้พกพาได้สะดวก แบตเตอรี่ใช้งานได้นานถึง 15 ชั่วโมง และสามารถจ่ายไฟเป็น power bank ในตัวได้อีก กันน้ำด้วย IP67 และเชื่อมต่อระบบบลูทูธ 5.1 มาพร้อมฟังก์ชัน Party Boost เชื่อมต่อลำโพง JBL ได้มากถึง 100 ตัว ในรุ่นนี้ให้วูฟเฟอร์ขนาด 2.75 นิ้วมา 2 ตัว กำลังขับ 25 วัตต์ RMS และ tweeter ขนาด 0.75 นิ้วอีก 2 ตัว กำลังขับ 25 วัตต์ RMS จุดเด่นเรื่องคุณภาพเสียงก็คือเสียงเบส เป็นเบสที่เป็นเอกลักษณ์ของ JBL ใครที่เน้นเบสที่ฟังสนุกรับรองไม่ผิดหวังแน่นอน มีให้เลือก 2 สี Black และ Blue JBL Xtreme 3 ราคา 11,900 บาท Harman Kardon Soundsticks 4 ลำโพงตัวต่อมากับแบรนด์ที่ขึ้นชื่อทั้งดีไซน์และคุณภาพเสียงอย่าง Harman Kardon กับรุ่น Soundsticks 4 ดีกรีรางวัลการออกแบบลำโพงที่ยอดเยี่ยมที่สุด Red Dot Winner จาก Red Dot Design ปี 2020 เป็นลำโพงที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว โดยรูปทรงตัวลำโพงหลักออกแบบเป็นทรงโดม ประกบข้างด้วยลำโพงแบบ Satellite ดีไซน์หลอดแก้วสวยหรูหรา และสามารถฟังเพลงผ่าน AUX 3.5 ได้ มาพร้อมระบบบลูทูธ 4.2 ให้ driver Woofer ขนาด 5.25 นิ้ว 1 ตัว และ Satellite Driver ขนาด 1.4 นิ้วข้างละ 4 ตัว กำลังขับ 140 วัตต์ ตอบสนองทุกย่านของคุณภาพเสียงได้อย่างลงตัว ทั้งเสียงสูงกลางต่ำ ถ้าให้คะแนนเนี่ยก็คงจะให้ 10 10 10 เต็มไปเลยล่ะครับ เป็นลำโพงที่ตอบโจทย์ทั้งดีไซน์และคุณภาพเสียงจริง ๆ มีให้เลือก 2 สี White และ Crystal Black Harman Kardon Soundsticks 4 ราคา 12,900 บาท B&O Beolit 20 มาต่อกันที่แบรนด์ลำโพงระดับ High-End ในรุ่น B&O Beolit 20 โดยดีไซน์ออกแบบมาได้พรีเมียม มาในทรงสี่เหลี่ยม แตกต่างจากลำโพงตัวอื่นๆ อย่างเห็นได้ชัด ดีไซน์ลำโพงรอบด้าน 360 องศา ออกแบบได้หรูหรา ด้านบนมีปุ่มควบคุม และพื้นที่เอาไว้วางของได้แบบเหลือๆ มาพร้อมสายหูหิ้วหนังแท้ พกพาไปได้ทุกที่ พอร์ตการเชื่อมต่อก็มีให้ทั้ง AUX 3.5 และ USB Type C เชื่อมต่อด้วยระบบบลูทูธ 4.2 เชื่อมต่อได้ไกลถึงระยะ 10 เมตรกันเลยทีเดียว แบตเตอรี่ก็อึดถึกทน ใช้งานได้นานถึง 37 ชั่วโมง และตัวลำโพงใช้งานร่วมกับแอปพลิเคชัน B&O สามารถเข้าไปปรับ EQ รวมถึงตั้งค่าฟังก์ชันอื่น ๆ ได้เองอีกด้วย รองรับการเชื่อมต่อแบบสเตอริโอเมื่อมี Beolit 20 หรือ Beolit 17 อีกเครื่อง และนอกจากนี้ครับ ตัวลำโพงยังมาพร้อมกับมาตรฐาน Qi Wireless Charging เป็นที่ชาร์จไร้สายในตัว และให้ driver แบบ Full Range 1.5 นิ้ว 3 ตัว Wheel Band Woofer 5.5 นิ้ว 1 ตัว และ Passive Bass Radiator 4 นิ้ว 2 ตัว กำลังขับสูงถึง 70 วัตต์ ให้เสียงที่ทรงพลัง ตอบสนองทุกย่านได้ดี และเป็นลำโพงที่มี Sound Stage เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว รับประกันเรื่องคุณภาพเสียงว่าสุดยอด มีให้เลือก 2 สี Grey Mist และ Black Anthracite B&O Beolit 20 ราคา 23,900 บาท Sony SRS XB 43 มาถึงคิวของ Sony กันบ้างครับ ว่ากันว่าเป็นลำโพงที่คุ้มค่าทั้งคุณภาพเสียง และราคาที่น่าคบรวมถึงดีไซน์ด้วย เป็นลำโพงพกพาขนาดใหญ่ แต่น้ำหนักไม่มากอย่างที่คิด สามารถใช้งานได้ทั้งแนวนอนและแนวตั้ง โดยปุ่มควบคุมต่างๆ จัดวางที่ด้านหลังลำโพงได้อย่างลงตัว มาพร้อมไฟที่เกาะอยู่กับ driver ด้านใน แสดงผลแบบกระพริบตามจังหวะดนตรี ที่สามารถปรับแต่งได้หลายรูปแบบผ่านทางแอป Fierce Table พอร์ตการเชื่อมต่อก็ให้มาครบๆ ทั้ง USB Type C สำหรับชาร์จไฟ และ USB Type A สำหรับจ่ายไฟเป็น power bank ในตัว รวมถึงเล่นเพลงผ่าน AUX 3.5 ใช้ระบบ Bluetooth 5.0 และแบตเตอรี่สามารถใช้งานได้นานสูงสุด 24 ชั่วโมง เมื่อปิดโหมด Extra Bass ป้องกันน้ำได้ด้วย IP67 ยังมีโหมดสำหรับการฟังเพลงให้เปลี่ยนทั้ง Extra Bass Mode Live Mode และ Stamina Mode อีกทั้งยังมีระบบ Sony Party Connect ที่เชื่อมต่อลำโพง Sony แบบสเตอริโอได้พร้อมกัน 100 ตัว มาพร้อมไมโครโฟนในตัวที่สามารถรับโทรศัพท์ได้ด้วย และใช้งานร่วมกับแอปพลิเคชัน Sony Music Center ให้ชุด driver ออกแบบพิเศษ X Balance Speaker Unit จำนวน 2 ตัว และ Tweeter อีก 2 ตัว ที่เมื่อรวมกับ Passive Radiator ที่ด้านข้างแล้ว ให้เสียงที่กระหึ่มถึงใจ โดดเด่นจัดเต็มทั้งย่านเสียงสูงกลางหรือต่ำ เอาอยู่แน่นอนครับ Sony SRS XB43 ราคา 7,490 บาท GadHouse Oliver Vacuum Tube ลำโพงบลูทูธแบบ Hybrid Speaker ดีไซน์สวยล้ำที่นำเอาระบบอนาล็อกและดิจิทัลมาทำงานร่วมกันได้อย่างลงตัว แอมป์หลอดที่เป็นเอกลักษณ์ปุ่มควบคุมแบบกด ไม่ทิ้งเสน่ห์ความเป็นอนาล็อกออกแบบในสไตล์ล้ำยุค Space Age แต่ผสมผสานความเป็นยุค Mid Century ให้เสียงแบบ Surround ที่เป็นธรรมชาติ 360 องศา และมีสีสันมากขึ้นด้วยไฟ LED ที่มีให้เลือกเปลี่ยนถึง 5 สี Vacuum Tube หรือหลอดสุญญากาศที่จะช่วยขับเสียงให้กระจายรอบทิศทางได้อย่างทั่วถึง และทรงพลังอีกด้วย มาพร้อมระบบบลูทูธ 4.2 เชื่อมต่อได้ระยะไกลถึง 10 เมตร หรือฟังเพลงผ่าน AUX 3.5 ก็ได้ การตอบสนองต่อความถี่ 80 เฮิรตซ์ถึง 18,000 กิโลเฮิรตซ์ให้ driver ชุดขับแบบเต็มช่วง คุณภาพเสียงออกไปในโทนอุ่น ที่ฟังสบาย ฟังไปนานๆก็ไม่เบื่อ โดยเน้นไปที่เสียงเบสและ soundstage ที่กว้าง เก็บรายละเอียดเครื่องดนตรีก็คมชัด ขึ้นสูงก็ไม่มีเขว โดยรวมแล้วเนี่ยถือว่าทำได้ดีทั้งดีไซน์และคุณภาพเสียง ล้ำขนาดนี้เป็นเฟอร์นิเจอร์ในบ้านได้อีกตั้งหากแหละครับ มี 2 สีให้เลือก Black และ White GadHouse Oliver Vacuum Tube ราคา 6,900 บาท Audio Pro P5 อีกหนึ่ง product ครับที่เพิ่งวางขายเมื่อไม่นานมานี้กับลำโพงแบรนด์สัญชาติสวีเดน ที่เน้นดีไซน์สไตล์มินิมอลแต่มีความเรียบหรูในตัว ดูเข้ากับทุกพื้นที่ภายในบ้าน เป็นลำโพงพกพาที่มีขนาดไม่ใหญ่ พกไปไหนมาไหนได้สะดวกสบาย ตัว body ลำโพงใช้ซิลิโคนหุ้ม ป้องกันเป็นรอยขีดข่วนได้ดี ด้านพอร์ตการเชื่อมต่อก็สามารถเล่นเพลงผ่าน AUX 3.5 ได้ ซึ่งปุ่มควบคุมต่างๆ เป็นแบบกด สามารถใช้งานได้ทั้งแนวตั้งและแนวนอน มาพร้อมระบบบลูทูธ 5.0 และกันน้ำระดับ IPX4 สามารถใช้งานแบตเตอรี่ได้ถึง 14 ชั่วโมงสำหรับการเปิดเพลงความดังที่ 50%และความดังที่ 100%จะใช้งานได้นานถึง 4 ชั่วโมง และยกระดับการฟังเพลงด้วยการรองรับการเชื่อมต่อแบบ True Wireless Stereo สามารถเชื่อมต่อลำโพง Audio Pro P5 อีกตัวให้เสียงกระหึ่มมากขึ้น ให้ driver เป็น tweeter 1 นิ้ว และ Subwoofer 3.2 นิ้ว เป็นลำโพงสายพกพาที่ให้คุณภาพเสียงดีเกินตัว เบสมาเป็นลูก และ Impact ค่อนข้างดี และอีกทั้ง Soundstage เนี่ยก็ทำได้กว้างฟังสบาย ย่านอื่นๆ ก็ทำได้ดีไม่แพ้กันเลย โดยรวมแล้วเนี่ยถือว่าเป็นลำโพงสายพกพาคุ้มค่าอีกตัวหนึ่งเลยแหละครับ Audio Pro P5 ราคา 6,690 บาท เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับสำหรับ 7 ลำโพงบลูทูธราคาคุ้มค่าน่าใช้ประจำปี 2021 หวังว่าจะมีถูกใจเพื่อนๆกันบ้างนะครับ ซึ่งทั้ง 7 รุ่นนี้ทั้งดีไซน์และคุณภาพเสียงต่างก็มีจุดเด่นจุดดีที่แตกต่างกันออกไป ใครชอบรุ่นไหนก็สามารถคลิกไปที่ลิงก์ที่เราได้ทิ้งไว้ให้ด้านล่างได้เลย และยังสามารถช็อปได้ที่หน้าร้าน Studio 7 หรือจะช็อปออนไลน์ก็ได้ที่ www.bnn.in.th 7 Wonder คลิปนี้หมดเวลาลงแล้ว ผมโดนัทต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ